สวัสดีครับ วันนี้พามาดู เชฟ 2008 นะครับ เชื่อมโครงหลังเทอร์โบนะครับ เชื่อมแบบ ถอดเฉพาะโครงนะครับ ถอดแค่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วทำการเชื่อมนะครับ ที่ถอดก็ คลายน็อตเนี่ยนะครับสี่ตัวนี้ครับหน้าแปลน น็อตท่อ น็อตหน้าแปลนท่อนะครับ แล้วก็ ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ปิ้นขาเวสเกตนะครับ อีกตัวหนึ่ง แล้วก็เข็มขัด แล้วเราก็ mark ไว้หน่อยนะครับเพราะว่าหมุดมันอยู่ข้างล่าง เวลาเราใส่จะได้ง่ายนะครับ ไอ้ขาเวสเกตเนี่ยจะถอดยากหน่อยนึงนะครับ ถอดแค่ปิ้นนะครับแล้วเราก็ชักเราไม่ต้องไปยุ่งกับ พวกสายน้ำสายอะไรเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับถอดตัวนี้ตัวหนึ่ง น้ำมันมาเลี้ยงเทอร์โบเนี่ยนะครับ เพื่อมันจะขยับออกมาได้นะครับ แล้วก็พวกท่อพวกอะไรนี่คือถอดปกติแล้ว ท่อยางนี่ง่ายๆครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงครับ เดิมๆครับ 2,500ก็ถือว่า ได้เสียงประมาณนึงนะครับ ก็ ให้ดีนะครับ ขึ้นแท่นกึ่งครับเสียงจะหวานกว่านี้เยอะเลย ก็บ้านๆนะครับเราทำกันเอง นี่เป็นรถน้องชายครับ <laughs> เดิมๆเนี่ยอยากได้เสียงหวาน ก็ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไปด้วยนะครับ อันไหนใช่หรือไม่ใช่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ